ไปคุณเปียต่อเลยนะคะ จากนครศรีธรรมราชค่ะ คุณเปียสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะปรึกษา
เปียเธอบ้านอยู่ไหน
เอ่ออยู่นครศรีธรรมราชอะค่ะ
อยู่อำเภออะไรอ่ะ
อยู่อำเภอช้างกลางค่ะ
ช้างกลางแยกมาจากฉวางเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีช้างสักตัวไหมอำเภอเธออะ
มีหลายตัวค่ะ
<laughs> มีหลายตัวมีปัญหาอะไรจะปรึกษา
ค่ะ
คืออ่าเอาบ้านไปจำนองไว้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์อะค่ะ
ครับ
แล้วตอนตอนที่มีโควิดอะพอดีไม่ได้ส่งตามสัญญาเขาก็เลยเอาไปไปบังคับคดีอะค่ะ
เขาฟ้องเขาฟ้องแล้วบังคับคดีจะขาย
อืม
ค่ะแล้ว
บ้านขายบ้านเราใช่ไหม
ค่ะบ้านพร้อมที่ดินนะคะแล้วก็เขา
อืม ราคาเท่าไหร่เขาฟ้องมาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
บ้านบ้านที่ดินเนี่ยราคาเท่าไหร่ที่เขาฟ้องมา
เออตอนตอยู่อยู่บังคับคดีแต่ว่าบังคับคดีให้ไปไกล่เกลี่ยกับธนาคารตอนเนี้ยยังยังผ่อนต่ออยู่กับธนาคารแล้วก็บอกเขาว่าให้ทำสัญญาแค่หกเดือนค่ะแต่ตอนเนี้ยมันจะถึงกำหนดแล้วต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนสัญญาแล้วอะค่ะ
อืม
อืมเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่อ่ะที่จะต้องผ่อนเขาเนี่ย
เออตอนนี้ตอนนั้นก็กู้เอามาลงทุนแล้วก็มันขาดทุนอะค่ะทั้งต้นทั้งดอกตอนนี้ก็ประมาณล้านสองอะค่ะ
หนึ่งล้านสองแสนบาทเนาะแล้ว
อืมล้านสองค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ธนาคารฟ้องแต่ว่าเขาก็ยังไม่บังคับคดียังไม่ขายยังให้เราฟ้องผ่อนอยู่กับธนาคาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
<coughs> ผ่อนโดยมีผ่อนโดยมีระยะเวลาว่าโอเคให้โอกาสเธอเท่านี้นะพอถึงช่วงนี้ปั๊บเธอต้องผ่อนมากขึ้นนะถูกไหม
อืม
คือเขาบอกว่าให้เปลี่ยนสัญญาค่ะให้ไอ้ไอ้มีมีคนไปเปลี่ยนสัญญาใหม่อะค่ะคนคนเดิมมันจะกู้ไม่ได้แล้วอะค่ะขอขอเปลี่ยนสัญญาเลยอะค่ะ
ให้ปรับโครงสร้างเหรอคะ หรือว่ายังไง
มีลูกไหมอ่ะ
ลูกก็ยังเล็กอยู่อะค่ะ
อืมลูกยังเล็กอยู่ลูกยังเล็ก
อืม
ค่ะ
อยู่โอเคถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ดีกว่าเปียนะหาเงินไปปิดซะเลยก็ได้เนาะถ้าอย่างนั้นนะเนาะผมเนี่ยเธออายุเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ ตอนนี้สี่สิบสี่ค่ะ
สี่สิบสี่ ปีค่ะ
แล้วตอนไหนจะมากกว่านี้
<chuckles>
<laughs> โอเคถามว่าอายุเท่าไหร่ก็ต้องบอกว่าสี่สิบสี่อะนะโอเค
อืม อื
ค่ะ
ม
<laughs> โอเค
<chuckles> ค่ะ
เออทีนี้อย่างนี้ครับผมเนี่ยค่อนแคะธนาคารอาคารสงเคราะห์มาโดยตลอดนะ
ธอส
ธอส
ใช่ไหม <chuckles> ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
สีส้ม
คือไม่ค่อนแคะได้ไงเรา
ยังไงพี่หนอม
ถามว่าธนาคารธอสเป็นธนาคารของรัฐไหม
ค่ะ
รัฐเนี่ยอันนี้ผมบ่นบ่นให้เธอฟังด้วยนะเปียนะและให้ธนาคารเจ็บใจผมด้วยนะว่าที่ผมบ่นเนี่ยนะ
<chuckles>
ค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยจัดตั้งขึ้นตามนโยบายรัฐบาลเพื่อต้องการให้ประชาชนเนี่ยมีที่อยู่อาศัย
อืม ค่ะ
เป็นมั่นคงคนเราถ้ามีบ้านมันที่อยู่มันมั่นคงถูกไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นคนเนี่ยไม่มีตังค์ที่จะไปสร้างบ้านเองก็ต้องใช้วิธีการเก็บหอมรอมริบแล้วก็ไปหาที่สักแปลงหนึ่งหาบ้านสักหลังหนึ่งแล้วค่อยผ่อนแล้วก็มาผ่อนกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ซึ่งเป็นธนาคารของรัฐแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ดอกเบี้ยก็ต่ำถูกไหมเพราะรัฐต้องการจะช่วยเหลือประชาชนถูกไหมให้มีบ้านใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่พอประชาชนที่ที่รัฐส่งเสริมไม่มีบ้านแล้วพอผิดนัดแล้วเขาไปต่อไม่ได้แล้วจะยึดเขาขายเลยอ่ะ ไม่ ไม่ไม่ไม่ให้โอกาสเขาเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่คุณให้โอกาสได้เนี่ยคุณให้โอกาสคุณก็ให้โอกาสเขาต่อได้นี่
สามารถยืดได้ไหม
เออเราเป็นรัฐนะไม่จำเป็นต้อง
ให้โอกาสต่ออืม
โอ้โหจะต้องเอาไปขายหรือหลายครั้งที่คุณเอาไปขายถ้าทรัพย์ไม่ดีคุณขาย ให้มีคนมาซื้อแต่ถ้าทรัพย์ดีคุณซื้อไว้เอง
อา
อ่ะก็เป็นอย่างนี้นะน้องจิมมี่นะธนาคารเนี่ยธนาคารเป็น
ค่ะ กลไก กลไกของระบบธนาคารอืม
เออก็ซื้อไว้เองกลายเป็นสินทรัพย์ของธนาคารถูกไหม
ค่ะใช่ๆ
เออ เพราะฉะนั้นถ้า ผมจึงอยากจะคุยกับผู้บริหารธนาคาร
อาคารสงเคราะห์ใช่ไหม?
อาคารสงเคราะห์กับออมสินมาคุยเพื่อที่จะแก้โจทย์นี่รัฐบาลต้องมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับ
อืม
แล้วแก้มันให้มันตรงจุดเนี่ยนะแก้ให้โอกาสกับคนเนี่ยว่าถ้าเขาไม่ไหวจริงๆก็บอกเขาโอเคถ้างั้นถ้าเธอไม่ไหวนะเปียนะเธอไม่ไหวนะเธอ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ปล่อยมือนะเปียนะปล่อยมืออย่าไปกอดไว้แล้วไปเริ่มต้นใหม่
ค่ะ อืม
ค่ะ
ได้ไปหาบ้านเล็กๆไปหาห้องเช่าเริ่มต้นใหม่แต่ถ้ากอดไว้มันทุกข์อ่ะนึกออกไหมเราไม่มีดอกเบี้ยมันขึ้นอ่ะ แต่ถ้าเราปล่อยมือปั๊บโอเคปล่อยมือไปผ่อนไปแล้วเท่าไหร่ปั๊บคุณไปขายทอดตลาดเหลือเอาเงินมาให้เราไม่เหลือก็ไม่เป็นไรก็บังคับจำนองไปบางทีเราต้องคิดแบบนี้เผื่อไว้ด้วยเผื่อไว้ไม่งั้นเราจะจมเราจะทุกข์เราจะรู้สึกว่า
อืม ค่ะ อืม
ชีวิตมันไม่มีความสุข
อืม
เปียครับเธอถูกฟ้องเธอถูกฟ้องจากธนาคารของรัฐแล้ว
ค่ะ
แนะนำให้เธอไปติดต่อเกษตรสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชหน่อยนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะเพื่อที่จะขอกู้เงินจากกองทุนเนี้ยมามามาชำระหนี้บ้านของเธอหลังนี้นะ
ค่ะ
เออมาชำระหนี้บ้านของเธอหลังนี้หนึ่งเธออายุไม่มากนะครับยังหาเงินมาผ่อนชำระธนาคารได้นะครับเขาให้กู้ได้ไม่เกินสองล้านห้าแต่ตามจริงนะแล้วก็มันมีคำ
อืม
ค่ะ
พิพากษาของเธออยู่แล้วทีนี้ถ้าแบงก์บอกว่าให้เธอมาบังคับว่าเธอต้องชำระหรือต้องไปหาคนมาแทนเธอเนี่ยเธอไม่มีคนนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วจะทำยังไงถ้างั้นจะไป
ใช่ค่ะ ไม่มี
อืม
ขอเงินกองทุนมาปิดตรงนี้ได้ไหม นะเธอไปติดต่อเกษตรสหกรณ์จังหวัด
ไปดูซิอืม นครศรีค่ะ
นครศรีธรรมราชเธอโทรไปเบอร์กลางก่อนจดเบอร์น้องเปีย
ได้ค่ะ
จดเบอร์นะ เบอร์กลางน้องจิมมี่สองแปดศูนย์อะไรเมื่อกี้นะ
ค่ะ ศูนย์สอง
เด็ก
สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ค่ะ อันนี้เบอร์กลางนะคะ
เอา
ครับ
เด็ก
ศูนย์สอง
แป๊บนึง ค่ะ
สองแปดศูนย์
ถูก
เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์
ศูนย์สองสองสองแปดศูนย์อ่าค่ะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ค่ะ
เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ค่ะ
เปียเข้าไปใน Google เข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่ากองทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจน
อืม
เปียเนี่ยถูกฟ้องบังคับจำนอง
ค่ะ
ค่ะ
โอเคถูกธนาคารฟ้องเจ้าหนี้ฟ้องมันอยู่ในเงื่อนไขว่าคนที่ใช้เงินกองทุนนี้เมื่อกี้ก็พูดทิ้งแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งก็คือคนที่เอาที่ดินไปจำนอง
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีเงินไปไถ่ถอนจะไถ่ถอนก็ไปเอาเงินกองทุนสองไปขายฝากหลุดแล้วหรือกำลังจะหลุดแต่ว่าหลุดแล้วยังอาศัยอยู่ในที่ดินนั้นแล้วเขาก็จะขายคืนอย่างนี้ไปใช้สิทธิ์กองทุน
ค่ะ
และสามก็คือ
สาม ก็คือกรณีที่อยากไปกู้เงินไปสร้างอาชีพหรือไปปลดหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
กู้เงิน อ่ากู้เงิน อ่าเป็นกู้เงินเขาแล้วก็ฟ้องยึดทรัพย์เออแล้วจะไปเอาคืนอย่างเงี้ยนะใช้สิทธิ์ทางกองทุนนี้เธอปรึกษา
ค่ะ อืม
ค่ะ
ทางกองทุนเธอทำความเข้าใจซะก่อนดูจาก YouTube
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จปั๊บก็ทำความเข้าใจแล้วโทรหาโทรหาปั๊บเขาจะแนะนำว่าถ้าเธอเข้าคุณสมบัติเขาแนะนำให้เธอไปติดต่อไปยื่นเรื่อง
ค่ะ
นะ
ค้นหาง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ
เขียนว่ากองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน อันนี้ชื่อเต็มนะ
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าพิมพ์แค่ว่ากองทุนหมุนเวียนเพื่อเกษตรกรและผู้ยากจนก็จะขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ
ครับและถ้าไม่ไหวเปียครับปล่อยมือครับเริ่มต้นใหม่ดีกว่าครับ
นะคะ อืม ค่ะ
ค่ะ
เนาะจะได้ไม่ต้องทุกข์อ่ะพอเราปล่อยปั๊บเนี่ยมันนึกออกไหมไอ้ที่เราเราดึงมันไว้เรากำมันอยู่ใช่ไหม
อืม อืม
มันทุกข์อ่ะมันหนักอะมันถูกกระชากอยู่อ่ะหนักแต่พอเราปล่อยปั๊บโล่งไหม
อืม ค่ะ
โล่งมือเราว่างเลยไหม
โล่งใช่ค่ะ
ไปทำอย่างอื่น
ไม่ดึงรั้งเนาะอืม
ไม่ต้องดึงรั้ง
อืม
ค่ะ
นะเออ
นะคะเป็นกำลังใจให้คุณเปียนะ
ทรัพย์สินมันอยู่กับเราชั่วคราวทั้งนั้นแหละนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
สู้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 เปียนะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม